ปิดท้ายกันด้วยนักร้องสาวเสียงน่ารักมากๆเลยนะคะน้องเบลวริศราค่ะที่เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนเพราะปากกาจริงๆหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตเอาปากกามาวงนะคะฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเจ้าตัวยอมรับเลยนะคะว่าปลื้มสุดๆเลยค่ะ สร้างปรากฏการณ์ความแรงในชั่วข้ามคืนเลยนะคะสำหรับเพลงฮิตเอาปากกามาวงของนักร้องสาวหน้าใหม่เบลวริศราจิตปรีดาสกุลที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้ค่ะเจ้าตัวก็บอกเลยนะคะว่าปลื้มสุดๆหลังเพลงดังเอาปากกามาวงกระแสแรงจนฮิตติดเทรนด์ยอดวิวทะลุยี่สิบกว่าล้านแล้วค่ะซึ่งเธอเองก็ยอมรับนะคะว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ากระแสเพลงเนี่ยจะดีขนาดนี้เพราะว่าเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตแล้วก็เป็นเพลงแรกของค่ายด้วยค่ะยอมรับว่าก็แอบมีมูเตลูบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติพร้อมบอกว่าชีวิตเปลี่ยนเพราะปากกาจริงๆ
ไม่ได้ซีเรียสว่าเขาจะต้องมาแบบรู้จักเราอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าได้ถ้าได้รู้จักก็ยินดีที่รู้จักทุกคนค่ะ <laughs> เราดีใจที่เพลงเราดังเนาะมันรู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่จะได้ทำสิ่งนี้ ไม่กล้าคิดว่ามันจะดังขนาดนี้ด้วย เพราะว่าหนูใหม่ด้วยกับวงการนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เพลงแรกด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเอาแบบพอเท่าที่แบบมันไปไหวอะไรเงี้ยแต่นี่คือไปสุด <laughs> ไปไกลมากไม่กดดันแบบไม่ได้คิดว่าเพลงหน้ามันจะแบบดังเท่าเอาปากกามาวงอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมีคนชอบ feedback กลับมาดี เรารู้สึกว่าแค่นั้นมันพอแล้ว